50 บาทครับเพื่อนๆ50 บาทนะครับ เสื้อนะครับเป็นตะข่ายแบบนี้นะครับ ใส่สบายนะครับ เป็นงานใหม่นะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับ คุณทองคำนะครับ จากเชียงใหม่นะครับ สั่งไปแล้วนะครับ ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตีอยู่ทุ่งสงนะครับ ส่งถึงเชียงใหม่เลยนะครับ มาแพ็คของส่งลูกค้ากันนะครับ ขอบคุณคุณทองคำนะครับ สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวละ50 บาทนะครับ เสื้อตะข่ายนะครับ ใส่สบายๆนะครับ เป็นงานใหม่นะครับ เพื่อนๆเป็นงานของใหม่เลยนะครับ ใส่สบายเอามากๆเลยนะครับ ตัวละ50 บาทเท่านั้นเองนะครับ แพ็คนะครับ สกอตเทปนะครับสำหรับสกอตเทปแป๊บเดียวครับ ด้วยกฎของ TikTok นะครับ ก็คือไม่สามารถเปิดเผยใบคอนได้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะแปะใบคอนนะครับ สำเร็จนะครับ ติดใบคอนเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณคุณทองคำนะครับ จากเชียงใหม่มากๆครับ สวัสดีครับ